ไม่ต้องรีบไปเร็วๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ชดเชยให้โครงการ เพราะมันจะมืดถ้ามืดแล้วแมลงอยู่เยอะมากเลย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆ เบิ้ลถ่ายเสร็จแล้วก็รีบมาที่หนองแวงเลย ถ่ายของท่านแล้วก็ไปนู่นเลย เบิ้ลถ่ายตามป้ายด้วย เอาแบ่งกันไปตามรถตู้ไปแน่ไปตามรถตู้ไปทางขาง ไปทางคนตามรถตู้ไปคนตามรถตู้ไปแน่แล้ว ตามรถตู้ไป ตามรถตู้ไป คนลงจากรถให้หมดเลยลงจากรถให้หมดคนที่ใครตามรถตู้ไปหน่อย ตามรถตู้ไปด้วยตามรถตู้ไปด้วยไป พวงมาลัยอยู่ที่ใครตามรถตู้ไปพยายไปวัดให้เพิ่งรถตู้ไป ไม่ใช่ร่ำ เอาโยมลงจากรถทุกคันแล้วก็ยกเว้นคนที่ ไม่ค่อยแข็งแรงก็ เอาลงจากรถทุกคนเลย
ท่านได้มา ทอดถวาย
ที่ แรกๆก็3 ไร่ต่อจากนั้นก็6 ไร่ ท่านผู้การบอกว่าอิ่มเลยเดินช้าหน่อย หลวงพี่บอกว่าจะมาถึงตั้งแต่4 โมง เอาแห่รอบเลยเดินเร็วๆหน่อยมันจะมืด เอาความยาว เอา โยมมาไป ผู้ใหญ่อ้วนเข้ามาจากศรีเมืองใหม่ ก็ และคุณโยมสายพินธุรหารได้มีเมตตา ให้ช่าง แลมโบ้ได้แกะช่องหน้าต่างให้ ซึ่งก็แกะได้3 ช่องแล้ว ทั้งปีวันนี้สนุกให้เต็มที่บุญก็ได้ไส้ก็เต็ม พวกผู้หญิงมาทางหน้าใครที่จะฟ้อน ไปใกล้กับกองยาว พวกผู้หญิงมาด้านนี้ผู้หญิงมาด้านนี้ ผู้หญิงเดินมาด้านนี้ เร็ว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  เอาฟ้อนหน่อยเต็มที่หน่อยใครกลางแขนกลางมือไม่สุดเอาให้สุดเต็มที่ไปเลย เอา เอา อันนี้เลยผู้พันมาถ่ายรูปให้ เอาเลยพี่เล็กพี่เล็กขายไข่พี่เล็กขายไข่พี่บัตรพี่ป้องขายพี่เล็กขายไข่พี่บัตรขายผักห้วยขวางตลาดสดห้วยขวางป้าอะไรป้าเดือนอยู่ไหนสู้สู้พี่แมวพี่หมูพี่ต้อยพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตห้วยขวางสู้สู้ อาจจะเก๋สู้โยมแมมพี่น้อยสู้ เอาสู้สู้ ไอ้แบงค์สู้ พี่ต้อยสู้สู้ เอา สามรอบแล้วใช่ไหม มาด้านนี้เอาชั่วเอาอีกหนึ่งทีเอา นี่ขอให้สุดเหวี่ยงไปเลย เอาเลย เอาเลย เอาสู้สู้ มวยขามวยขวาสู้มาก่อนแล้วด้านหลังครับ เอาญาติโยมที่มาแล้วก็เชิญมานั่งตามโต๊ะ ลูกหลานบ้านหนองแวง เอา สู้ เอาเลยวิ่งให้สุดๆไปเลย ของเขาอยากจะมาอีกนะ เดินหาเลยลูกหลานมาหนองแวงมาหนองเราเลย มาตอนนี้โยมเต็มที่เลยนะเต็มที่เลยบรรดานี่ ส้มตำมาหน่อยส้มตำบ้านหนองแวงมาโต๊ะที่หลวงพี่ยืนหน่อย อร่อยเอาพี่นิ่มพี่หน่อยโอ้อยู่นี่เลยกำลังสำคัญเลยนะเนี่ย เต็มที่เลยนะ ท่านน้อยปองลาง แกงจืดเหรอ ช่วยกัน เดี๋ยว ข้าวเหนียวได้ไหมนี่ ข้าว ลูกหลานบ้านหนองแวงออกมาดูด้วยอยู่ทุกโต๊ะ ไว้ป่าช้า บางกอกน้อย
เพิ่นก็เอิ้นหาพ่อหาแม่เป็นหยังจะเอิ้นหาพ่อหาแม่คุณครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาคันว่ามีคู่ก็ต้องมีลูกคันมีลูกกับลูกต้องมีพ่อมีแม่เป็น
สลายประดับบ้านทอง กันนั้นทอง กันนั้นสิน้อมรับสวัสดี องค์พ่อหลวงราชินีดำประสังของข้าน้อย